ต้องแสดงโอเค ถ้าเจ้าแสดงดี เจ้ามาเอาอาหารไปได้เลย โอ้โหโอ้โหเก่งมากเก่งมาก โอเค เจ้าจะต้องกระโดดข้ามเจ้าจะต้องมากระโดดด้านนี้
น้องนัทเป็นอะไร
แล้วก็กระโดดกลับไป
ปลาใหญ่กินปลาเล็กเหรอ
ก่อนอ่ะแล้วก็
โกโตมปลาใหญ่กินปลาเล็กเห
มา
อ่าอ่ะเอาเร็วเอากระโดดกลับไปว้าวไม่กระโดด
รอ โชโลมา
ไม่ได้กระโดดเอากระโดดเร็วกระโดดอ้าวอันนี้เป็นปลาน้องใหม่ยังไม่ฟังคำสั่งเอาเอานี่ ต่อไปเนี่ยเจ้าต้องกระโดดเข้าใจไหม ไม่ใช่รอด โอเค ถ้าเจ้าทำถูกเจ้าจะได้ปลาสองตัว
ตัวบอกว่ารอด
โอเค
กระโดดกระโดดกระโดด
อ๋อ กระโดด โอเค เก่งมาก เก่งมาก
ตัวบอกว่าสองตัวไง
ทำเสหือจำได้อีก เอ้า
ทำดีมีรางวัล
โอเค โอเค
หายไปไหนอะปลา
โอเคโมตะกี้อยู่ด้านเจ้า โอเค มีโอ้โหคนลงป่องพอดีเลย
เอาไปรอด
ต่อไปเนี่ยเจ้าจะต้องรอด รอด มากระโดดกลับ โอเคไหม โอเค เริ่มราคาจะต้องได้สามตัว โอเค แล้วก็ไม่ต้องมีพัก ห้ามง่วน ห้ามพักง่วน กระโดดเลย ห้ามพักง่วน เอาเอา
เฮ้ยสามตัวเลยเหรอ
ใช่ เอาก็มันยากนะท่ายากนะท่ายากนะ
ตัวต่อไปจะกระโดดได้ปะ
อะฮะ ต่อไปเป็นการกระ
หรือตีลังกา
ฮะตีลังกาเลยเหรอ โอเค
ไม่ไหวอะก็ตุ้มเนี่ย
ต่อไปนี้ ก็จะต้องตีลังกา ห้ามสิ่งกีดขวางตื้อตื้อ
เฮ้ยหนูว่าไปด้านนี้
ตื้อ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 อ๋อ
แล้วใครจะไปข้ามได้แล้ว
เอามาโอเคนั่นก็รู้จังหวะแล้วต้องมานี้หน่อยโอเคมานี้มานี้ไม่ไม่โอเคอันนี้นี่โอเครู้จังหวะเอาเลยเลยเอาเลย
ตีลังกาใช่ไหม
โอเคตีลังกา
โอ้โหสุดยอด
โอเคบ๊ายบาย
คันนี้ คันนี้เอาไปทั้งกระป๋องเลยอ่ะแต่ไม่มีปลา